DKK เพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่ผู้ขาย ติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง รายละเอียดลงไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอ พูลวิลล่าเขาใหญ่หมูสี อยู่ในโครงการเดอะเตอร์แตม พร้อมสระว่ายน้ำขนาด สามคูณแปด เมตร แถมเฟอร์นิเจอร์ให้ครบ ทำเลดีเดินทางสะดวกสบายนะครับ พิกัดตั้งอยู่ตำบลหมูสี ซอยหมู่บ้านเดอะเตอร์แตม อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา บนที่ดิน หกสิบห้า ตารางวา ภายในบ้านประกอบด้วย สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ ห้องนั่งเล่น มีห้องครัว แถมแอร์ให้ ห้า ตัวนะครับ เฟอร์นิเจอร์พร้อมตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ สระว่ายน้ำกว้าง แปดคูณสี่ เมตร เป็นบ้านหลังใหญ่ สาม ชั้น บ้านอายุ สอง ปีเท่านั้นนะครับ มีค่าส่วนกลาง ปัจจุบันท่านเจ้าของเปิดเป็นพูลวิลล่าอยู่นะครับ ตกแต่งสวยมีสระว่ายน้ำใหญ่ สามารถดำเนินกิจการต่อได้ทันที ท่านเจ้าของเปิดขายในราคา เก้า ล้านบาทถ้วน จัดว่าสวยเลยนะครับ วิวเขาชัดเจน เฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหมดนะครับ สไลเดอร์ บ้านสามชั้น สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ มีโต๊ะพูลด้วยนะครับ สภาพพร้อมดำเนินกิจการต่อได้ทันที สะอาดสะอ้านมากๆ เพื่อประโยชน์ของท่านไปชมสถานที่จริง ติดต่อผู้ขายล่วงหน้าที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด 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 ห้า แปด เก้า วิวสวย พร้อมดำเนินกิจการต่อได้ทันทีนะครับ หรือจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศส่วนตัวเลยก็ดี วิวเขาสวยๆเลยนะครับ DKK เพียงสื่อกลางชี้เป้าให้กับพี่ๆเท่านั้นนะครับ ติดต่อกับผู้ขายโดยตรง ก่อนจากการฝากพี่ๆกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ DKK สื่อกลางบ้านและที่ดิน ขอบพระคุณมากครับ